สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการทำให้คอมพิวเตอร์เร็วขึ้นอย่างง่ายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าที่เมนู Start ช่อง Search ตรงนี้นะครับ ให้เราค้นหา Run นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นก็ พิมพ์คำว่า msconfig ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่เมนู Boot นะครับ กด Advanced ตรงนี้นะครับ ปกติ มันจะปิดไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะทำให้มันทำงานได้เต็มที่นะครับ เราก็ติ๊กไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจำนวนคอของ CPU นะครับ ว่า CPU ตัวนั้นๆจะมีกี่คอ เหมือนตัวนี้ก็จะมี 4 คอนะครับ ถ้าจะเป็นคอ i7 อย่างนี้ก็มันจะมีคอเยอะ คอเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เราเลือกไว้ 4 นะครับ เลือกให้มันทำงานเต็มที่ จากนั้นกดโอเค เมนู Service ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกปิดได้นะครับ บางตัวที่ไม่จำเป็นเราก็ปิดทิ้งนะครับ เหมือนอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปิดอยู่ com บวก system ตรงนี้ก็ปิดอยู่นะครับ เราจะเปิดไว้เฉพาะตัวที่จำเป็นนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ My Computer นะครับ คลิกขวา Property หลังจากได้หน้าต่างนี้มาแล้วนะครับ ค่อยไปที่หน้า Advanced System Setting นะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่หัวข้อ Performance นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น Effect หรือการประมวลผลต่างๆนะครับ โดยใช้แรมของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดทั้งหมด ปิดทั้งหมด หรือจะให้ทางระบบคอมพิวเตอร์ของเราเลือกใช้เองนะครับ หรือเราจะ ใช้โหมด custom นะครับ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือปิดเมนูไหนนะครับ โดยส่วนตรงนี้มันจะเป็นแอนิเมชันต่างๆของ หน้าต่างคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันจะกินทรัพยากรนะครับ เราสามารถปิดทั้งหมดได้นะครับ แต่จะแลกมาด้วย หน้าตาของคอมพิวเตอร์ที่ ไม่สวยนะครับ มันจะ ดูแบบคอมยุคเก่านะครับ เป็นแบบ Windows 98 Windows Me อะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่นะครับ มันจะได้หน้าต่างออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้เมนูให้คอมพิวเตอร์ของเราเลือกเองนะครับ ให้ทำงานตามระบบของมันนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง มันจะต่างกันเยอะเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่หน้าต่าง Advanced นะครับ แล้วก็ Change ตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถเลือกใช้งานแรมได้เต็มที่นะครับ โดยการที่เราติ๊กตรงนี้ออกนะครับ Automatically เนี่ยครับ เราติ๊กออกไปเลย จากนั้นก็มาติ๊กที่ Custom Size นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการใส่จำนวนแรมของเราลงไปทั้งหมดนะครับ แต่ต้องใส่เป็นหน่วยเมกะไบต์นะครับ เหมือนกับเครื่องที่เราทดสอบอยู่นี่นะครับ จะเป็น2 กิกะไบต์นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องใส่เป็น 2048 นะครับ Maximum Size ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่เป็นจำนวน 2 เท่าของ 2048 นะครับ ตรงนี้ต้องใส่เป็น 2 เท่านะครับ ก็คือ 4,000 4,096 นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปนะครับ โอเค นะครับ ตรงนี้เราก็ปิดไปซะ ปกติต้องกดโอเคนะครับ แต่ผมกำลังทดสอบอยู่นะครับ ก็เลยติ๊กออกไปนะครับ ถ้าเกิดเรากดโอเค คือมันจะทำการรีสตาร์ทเครื่องให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้ปรับเป็น 5 วินาทีนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ user profile ของ My Computer ของเรานะครับ ออกเลย จากนั้นนะครับ ตรงนี้ Windows Update นะครับ คอมส่วนใหญ่นะครับ ของคนใช้งานทั่วไปนะครับ คือถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ช้าหรืออินเทอร์เน็ตช้านะครับ ก็อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ คือ Windows มันจะทำการอัปเดตเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เครื่องที่เราทำการทดสอบอยู่นี่นะครับ คือเราจะปิด Windows Update ไว้นะครับ ตรงนี้เราสามารถติ๊กได้ตรงนี้นะครับ Never check for update คือจะไม่ให้ Windows มันอัปเดตเลยนะครับ จะไม่ให้เชื่อมต่อเลยนะครับ จากนั้นกดโอเค ส่วน เมนู Startup นะครับ แถว Taskbar นะครับ เราสามารถปิดได้ด้วย โปรแกรม CC Cleaner ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมที่ทำความสะอาดดูแลคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ สามารถ ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราใช้งานได้เร็วขึ้น ลื่นไหลขึ้น โดยเรามาปิด Startup ตรงนี้นะครับ เมนู Tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Startup ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือก Disable ได้นะครับ แต่ในเครื่องไม่ค่อยมีโปรแกรมอะไรให้ปิดนะครับ ก็จะมีแค่ของระบบต่างๆของ Windows แค่นั้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ สร้าง shortcut การเคลียร์แรมอย่างง่ายนะครับ เหมือนกับว่าแรมของเราเมื่อใช้งานไปนานๆนานๆนะครับ คือมันจะมี งานค้างหรืองานสะสมที่แรมเราจดจำไว้นะครับ เราก็จะทำการรีเซ็ตตรงนั้นทิ้งไปนะครับ เพื่อให้พื้นที่เหลือในแรมของเรามีเยอะขึ้นนะครับ มันก็ช่วยได้เล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับช่วยได้มากหรือมากที่สุดนะครับ เป็นการช่วยได้ครับ แต่เล็กน้อยนะครับ โดยวิธีการทำก็มีดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องใส่โค้ดตรงนี้นะครับ เราต้องก๊อปโค้ดตรงนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ มาที่เมนู New ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก shortcut ตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะให้เราใส่ โค้ดตรงนี้นะครับ ใส่โค้ดตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กด next ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ เพื่อให้ความสะดวกนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าเป็น clear memory นะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็กด finish นี่นะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ เป็นตัว shortcut นะครับ ที่จะเป็น ตัวช่วย ล้างไอ้พวกโปรแกรมต่างๆ หรือไฟล์ต่างๆ ที่ตกค้างอยู่ในแรมนะครับ ส่วนโค้ดตรงนี้นะครับ เราสามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยค้นหาจากทาง Google นะครับ ว่าการเคลียร์แรมอย่างง่ายด้วย shortcut นะครับ สามารถ search หาได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ แต่ก็ยาวหน่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยครับ พอเราใส่ทำอะไรเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ